คนค่ะ ใครนะคะที่แบบว่าไปดูดวงมาแล้วเครียดเขาบอกว่าฉันเป็นปีชงเขาบอกว่าฉันเนี่ยชงห้าสิบชงแปดสิบชงร้อยเขาบอกว่าให้ฉันระวังเรื่องนั้นระวังเรื่องนี้ระวังเรื่องโน้นทุกคนเอ้ยมันไม่มีใครมาระวังหรอกบางทีอุบัติเหตุหรืออะไรมันเกิดขึ้นมันไม่รอให้เราระวังหรอกครูเอาวิธีการแก้กรรมหรือครูเอาวิธีการสะเดาะเคราะห์ครูเอาวิธีการมาให้คุณแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องรอเอ้ยเดี๋ยวปีหน้าค่อยทำอุ้ยเดี๋ยวสิ้นปีค่อยทำอุ้ยเดี๋ยวช่วงปีใหม่ค่อยทำทำไมจะต้องไปทำในช่วงที่เอ่อคนเยอะๆที่แบบเราควรให้คนที่เขาไม่ค่อยมีเวลาไปทำช่วงนั้นเพราะว่าเขาทำงานประจำเขาก็ต้องรอให้เขาหยุดแล้วเขาถึงไปทำแต่พวกเราทุกคนเนี่ยที่มีเวลาเนี่ยไม่ต้องรอนะจ๊ะทำเลยได้เลยการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือการทำอะไรพวกนี้ค่ะทุกคนอย่ารอทีนี้ครูจะมาบอกเทคนิคพวกคุณ เป็นพิธีการง่ายๆค่ะทุกคน ก่อนจะปีใหม่นะคะคุณเริ่มได้เลยค่ะคุณว่างวันไหนคุณทำได้เลยนะคะ ฟังให้ดีนะคะทุกคน จากวันนี้เป็นการเหมือนอโหสิกรรมให้กับสัตว์ใหญ่ที่เราเคยกินมาทั้งหมดนะคะเป็นการเหมือนเราขออโหสิกรรมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เวลาเรากินอาหารทุกคนไม่ใช่เราไม่กินเนื้อสัตว์นะคะคนกินเนื้อสัตว์คงยังต้องกินเหมือนเดิมแต่ทุกวันโกนวันพระเราจะเกลี่ยเนื้อสัตว์ออกเราอาจจะไม่ได้เรียกว่าการกินเจหรือการกินมังสวิรัติแต่เราเรียกเขาว่าการละเว้นเนื้อสัตว์ หนึ่งแล้วนะก็คือเกลี่ยหรือละเว้นเนื้อสัตว์นะคะในวันเกิดตัวเองหรือวันโกนวันพระนะคะเลือกเอาสองนะคะทุกคน มีโอกาสหรือมีเวลาภายในเดือนนี้นะคะภายในท้ายปีเราต้องส่งท้ายสัตว์ใหญ่ทุกคนเพื่อเราจะไปได้ลาภใหญ่โชคใหญ่อะไรใหญ่ๆให้เราไปไถ่ชีวิตโคกระบือช้างม้าวัวควายที่เขาไถ่ชีวิตกันที่ไหนที่วัดไหนที่ไหนมีไปเองได้ไปไปเองไม่ได้ฝากเพื่อนสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแจ้งความประสงค์อย่างชัดเจนว่าขอไถ่ชีวิตโคตัวนี้หรือขอไถ่ชีวิตสิ่งสิ่งนี้ เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นให้คุณนะคะในปีนี้นะทำให้ได้สักครั้งหนึ่งสองครั้งก็ได้นะคะเท่าไหร่ก็ทำไปยี่สิบบาทร้อยบาทแล้วแต่เลยที่ไม่เดือดร้อนสองแล้วนะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ใหญ่นะคะสองแล้วนะสามทุกคนคะอันนี้ง่ายมากนะคะจากนี้อะค่ะจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีใครที่สวดมนต์อยู่แล้วดีใจด้วยก็อนุโมทนาสาธุด้วยแต่ใครที่ยังไม่เริ่มสวดมนต์หรือคิดว่าจะเริ่มไม่ได้เริ่มสักทีหรือสวดสวดหยุดหยุดสวดสวดหยุดหยุดสวดสวดหยุดหยุดทุกคนคะคุณต้องสวดแต่สำหรับคนไม่สวดมนต์เป็นอีกศาสนาหนึ่งอันนี้ไม่เป็นไรเลยคุณก็ทำตามแบบฉบับของศาสนาคุณได้เลยนะคะข้อที่สามก็คือให้คุณสวดบทอิติปิโสค่ะทุกคนอิติปิโสไม่ใช่อิติปิโสเท่าอายุนะคะเป็นบทอิติปิโสภควานะคะนะคะแบบฉบับอิติปิโสอะค่ะ เลยนะคะหนึ่งจบ หนึ่งวันให้ได้จนกว่าจะเป็น ไปถึงต้นปีเข้าใจเนาะสวดทุกวันค่ะทุกคนหนึ่งบทใครที่ยังไม่เริ่ม เริ่มเลยใครที่เริ่มแล้วเริ่มเริ่มหยุดหยุดเริ่มเริ่มหยุดเริ่มเลยอย่าหยุด ก่อนนอนสวดเลยหนึ่งบทอีติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็สวดไปหนึ่งบท ข้อที่สี่ ขอขมากรรมอันนี้ห้ามลืมห้ามลืมเด็ดขาด เราจะทำในวันเกิดเราก็ได้วันพระก็ได้นะคะเช่นวันเราเกิดวันพุธเราทำวันพุธเราเกิดวันอาทิตย์เราทำวันอาทิตย์เป็นการจุดธูปสิบเก้าดอกนะคะอันนี้เป็นการขอขมากรรมข้ามปีนะคะจุดธูปสิบเก้าดอกแล้วสวดบทขมากรรมกลางแจ้งนะคะกลางแจ้ง นะหน้าบ้านถ้าไม่มีธูปใช้น้ำหอมแทนธูปสิบเก้าดอกห้าพ่อแม่ ทุกคนคะ คุณรู้ไหมว่าคำอวยพรจากใครก็ตามไม่ใหญ่เท่าพ่อแม่ใครที่ไม่มีพ่อแม่แล้วใครที่ไม่เคยเห็นพ่อแม่เลยใครที่พ่อแม่ตายตั้งแต่เรายังเด็กหรือว่าตอนนี้เราไม่มีพ่อแม่ทุกคนถ้าพ่อแม่เสียชีวิตแล้วไม่อยู่แล้วไม่เห็นกันแล้วให้ไปทำบุญสังฆทานให้กับพ่อแม่ให้ได้ แต่ถ้าใครที่พ่อแม่ยังอยู่ทุกคนคะให้ไปกราบท่านไม่ต้องรอปีใหม่ไม่ต้องรอปีหน้า บุญไม่ต้องรอคุณไม่รู้หรอกอีกสามวันห้าวันท่านจะอยู่กับเราไหมหรืออีกสามวันห้าวันเราจะอยู่กับท่านไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอปีใหม่รู้แล้วทำเลยนะคะให้พรใดไม่ประเสริฐเท่าพรพ่อแม่ให้อะไรก็ได้ให้ของกินให้เงินพาท่านไปทำบุญหรืออะไรก็ได้ทุกคนอะไรก็ได้เพียงเล็กน้อยแล้วเราจะได้พรจากท่าน เออกับใจนี่ก็เป็นพรแล้วนะทุกคนเพราะแม่เราพ่อเราอาจจะพูดไม่เป็น อ่าให้เจริญเจริญนี่ก็ได้บุญแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นค่ะจำให้ได้ห้าข้อนี้คุณเชื่อครูไม่ต้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรที่ไหนเลยต่อเอง นี่คือการสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองต่อโชคชะตาให้ตัวเอง